สวัสดีครับ เพื่อนครับมาเบิ่งเด้อนี่เคยเห็นแมงแคงบ่ครับ บ้านอีสานเอิ้นว่าแมงแคงมันอยู่มันอยู่ต้นบักค้อครับผมต้นบักค้อ ที่เฮามากินส้มนะต้นบักค้อนะครับนี่มีใบมันนะครับผม พอดีมาแต่งแกงกิ่งอัน ต้นค้ออยู่หน้าบ้านเลยมาเจอ นะแต่งกิ่งลงมามันติดมาอยู่กับใบบักค้อครับ ครับได้สองตัวครับนี่ มันสิมีกลิ่นหอมเด้อครับนี่ มันสิพ่นสารในออกมาจากก้นมันมันสิหอมหอมคือแมงดาแหละครับคล้ายๆหอมคือแบบแมงดานั่นแหละแต่กลิ่นมันก็คนละอย่างกันอันนี้เขาเอิ้นแมงแคงค้อมันสิอยู่ต้นบักค้อครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็อ่า ตัวนี้ทรงอยากเหงาครับ เหลืออยู่ตัวหนึ่งครับได้สองตัวครับสงสัยเป็นตัวผู้กับตัวเมียข้างใดครับ มันอยู่นำกันคู่กันครับ เนี่ยเขาเอิ้นว่าแมงแคงค้อ มันจะพ่นใน พ่นสารสีเหลืองๆออกมาแหละ มันสีหอมๆคือแมงดาแหละครับ แมงดาโคกครับไปครับนี่ถือว่าแมงดาน้อยครับ ครับว่าสิไปตำใส่แก้วกินแหละครับตำใส่แก้วครับผม แมงแคงค้อนี่ครับ ตำใส่แก้วจ้ำกินกับ ข้าวกับหยังธรรมดาเฮานี่แหละครับผม หอมครับคือแมงดานี่แหละครับผม ครับ บ่ยอมหนีเลยครับ